บริษัทโตโยต้ามหานครจำกัดร่วมกับบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน เครื่องสำอาง ARTY Professional และ PURE Care by บี เอส ซี ร่วมกันจัดกิจกรรม Love My World Love My Life ชวนสื่อรักโลกรักตนเอง โดยคุณบดินทร์บุญวิสุทธิ์ รองประธานกรรมการบริหารโตโยต้ามหานคร กล่าวเปิดงาน Love My World Love My Life รวมถึงปล่อยขบวนรถ เพื่อเดินทางผ่านเส้นทางสีเขียว จากกรุงเทพถึงสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี กิจกรรม ARTY Professional ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงเย็นมีกิจกรรม Love My Look Workshop แต่งหน้าให้กับเซเลบชื่อดัง และสื่อมวลชน จากทีมงานช่างชื่อดังของ ARTY Professional สไตล์ที่ใช้ในการแต่งหน้าในครั้งนี้ สวย มั่นใจ ด้วยดวงตา smoky eye พร้อมกรีดอายไลเนอร์ใส่ขนตาปลอม ทำให้ดวงตาสวยคม เปรี้ยวเฉี่ยว และเน้นเรื่องของการแก้ไขรูปหน้าทำให้สาวๆที่ได้แต่งหน้ากับ ARTY Professional ในวันนั้นต่างสวยสะดุดตาแก่ผู้พบเห็น ส่วนกิจกรรมในวันเดียวกันประกอบไปด้วย การเยี่ยมชมบ้านดาวล้อมเดือน ชมฐานน้ำแร่บ่อคลึง ปลูกต้นไม้ร่วมกับมูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์ ปาร์ตี้สไตล์คาวบอย
ก็ในวันนี้เนี่ยเนื่องจาก ARTY Professional เนี่ยมาเข้าร่วมโครงการกับ Toyota เนื่องจาก Toyota เองเนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนคือดูแลสังคมดูแลโลกดังนั้นเนี่ยเครื่องสำอาง ARTY ก็จัดได้ว่าเป็นเครื่องสำอางที่ดีมีคุณภาพเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยซึ่งในนโยบายของบริษัทเองก็เน้นที่จะดูแลโลกดูแลสังคมแล้วก็ต้องการให้สังคมนี้ มีความ ผาสุกแล้วก็อยู่กันอย่างร่มเย็นดังนั้นเนี่ยในแง่ของผลิตภัณฑ์ของ ARTY Professional เนี่ยก็ต้องการที่จะส่งเสริมและมีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ในส่วนผลิตภัณฑ์ของ ARTY เนี่ยนอกจากมีสีสันให้เลือกมากมายแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของการแต่งหน้าเนี่ยเราก็ยังมุ่งเน้นให้คุณสุภาพสตรีเนี่ยสามารถแต่งหน้าได้อย่างสวยงามแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งศัลยกรรมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยการศัลยกรรมบางคนอาจจะอยากแต่งให้หน้าสวยแต่ก็กลัวเจ็บไปที่ ARTY นะคะในความเป็น ARTY เนี่ยแค่คุณเพียงเดินเข้าไปคุณก็จะสามารถมีจมูกที่โด่งนะคะมีใต้ตาที่ ชัดเจนมี โครงหน้าที่มีมิติมี ตาที่สองชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ARTY Professional ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็สามารถเชิญสุภาพสตรีเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการแต่งหน้าอย่างมีมิติ แล้วก็ทำให้คุณมีบุคลิกที่งดงามได้ค่ะ
กิจกรรม PURE Care by บี เอส ซี ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิจกรรม Love My Skin Workshop แนะนำเทคนิคการรักษาผิวหน้า ดูแลตนเอง โดยผู้เชี่ยวชาญเรื่องผิวพรรณ จากทีม PURE Care ให้การแนะนำเทคนิคการดูแลผิวพรรณ ให้บริการนวดหน้าและมาร์กหน้า โดยการมาร์กหน้าเลือกผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับการรักโลก โดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเด่น ที่ช่วยบำรุงให้ผิวพรรณชุ่มชื่น โดยการเติมออกซิเจนให้ผิว และเมื่อมาร์กหน้าเสร็จ หน้ากากที่มาร์กหน้าสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้อีกด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เครื่องสำอาง PURE CARE ได้มีโอกาสร่วมกันกับโตโยต้ามหานครนะคะทำการโครงการรักโลกด้วยการปลูกป่าด้วยเครื่องสำอาง PURE CARE เองนะคะ ก็เป็นเครื่องสำอางที่เน้น เอ่อ เรื่องการดูแลโลกรักธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ PURE CARE นั้นเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเน้น ดูแลธรรมชาติ แล้วก็ต้องการให้ผู้หญิงทุกคนมีผิวสวยนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาดูแลผู้สื่อข่าว ด้วยการพอกหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ PURE CARE ชุด โอ ทู นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ชุดนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ดูแลธรรมชาติ แล้วก็สำหรับโดยเฉพาะตัวผลิตภัณฑ์เองเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ผิวหน้าคุณก็จะสวย นอกจากผิวสวยแล้ว ตัวที่เหลือใช้นะคะนำเอาไปใส่ต้นไม้ก็กลายเป็นปุ๋ย เพื่อที่จะดูแลโลกต่อไป เรากับธรรมชาติก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ โอกาสนี้ก็ขอเชิญชวน ทุกท่านนะคะ ร่วมรณรงค์รักโลก แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลธรรมชาติอย่าง PURE CARE ด้วยนะคะ